สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของคุณสีนะคะ คุณสีเล่าว่าบ้านของคุณสีปลูกอยู่ในหมู่บ้านที่มี100กว่าหลังคาเรือน ค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยในต่างจังหวัด คุณสีบอกว่าบ้านเลขที่ที่คุณสีอาศัยอยู่ เป็นบ้านเลขที่ที่คุณสีชอบมากนั่นก็คือเลข50 คุณสีเล่าว่าบ้านนี้จะอยู่กัน3คนคือคุณสีสามีและก็ลูกสาว คุณสีเล่าว่าบ้านเลขที่50ของคุณสีเป็นบ้านชั้นเดียว มี3ห้อง ห้องนอน2ห้อง และก็ห้องพระ และก็ห้องน้ำ ห้องครัวจะอยู่ติดตัวบ้านอยู่ด้านนอก คุณสีเล่าว่าครอบครัวของคุณสีตอนนั้นก็จะมีอาชีพทำนาทำไร่ และก็ว่างๆก็ไปรับจ้างทั่วไป คุณสีบอกว่าตอนนั้นการทำนาก็จะได้ราคาข้าวน้อย เพราะว่ามันแห้งแล้งมาก นาแถวบ้านของคุณสีจะทำได้แค่ปีละครั้ง ตอนนั้นคุณสีตัดสินใจพาครอบครัวไปทำงานที่กรุงเทพ สามีรับจ้างทั่วไปและก็ลูกสาวก็มาเรียนที่กรุงเทพด้วย ส่วนคุณสีนั้นก็ทำงานเป็นแม่บ้าน คุณสีเล่าต่อว่าจำใจจะต้องปิดบ้านไว้เกือบ 20 ปี เพื่อมาหางานทำที่กรุงเทพ ถูกปิดตายไว้เป็นบ้านร้างเลย คุณสีบอกว่าตอนนั้นคุณสีไม่ได้กลับบ้านเลย แต่พอได้กลับไปบ้านแล้วก็สงสารบ้าน คุณสีบอกว่าบ้านของคุณสีโทรมมากนะตอนนั้น คุณสีเลยต้องจ้างคนมาดายหญ้าถางหญ้า และต่อเติมทาสีบ้านใหม่ให้มีชีวิตชีวาจากเดิม พอคุณสีได้ต่อเติมบ้านก็จะได้กลับมาบ้านบ่อยขึ้นกว่าเดิม บางครั้งก็กลับมาอยู่เป็นอาทิตย์ แต่คุณสีเล่าว่าช่วงที่อยู่บ้านคุณสีว่ามันมีอะไรแปลกๆในบ้าน คุณสีบอกว่าความรู้สึกของคุณสีบอกว่ามันมีอะไรแน่ๆกับบ้านที่ปล่อยทิ้งร้างไว้นานแบบนี้ คุณสีบอกว่าคุณสีได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงคล้ายคนเดินในบ้าน เวลาคุณสีอยู่ในห้องนอนแล้วทุกคนอยู่ในห้องนอนหมด ทั้งสามีและก็ลูกสาว คุณสีเล่าว่าลูกสาวเล่าให้ฟังว่าตอนเดินไปห้องน้ำก็จะได้ยินเหมือนเสียงคนเปิดประตูห้องน้ำก็คิดว่าพ่อเดินตามไปเพื่อจะเข้าห้องน้ำแต่พอมองแล้วก็ไม่มีใคร ส่วนมากจะเป็นคุณสีและลูกสาวที่เจอสัมผัสได้ สามีของคุณสีจะไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ ก่อนกลับกรุงเทพคุณสีเล่าว่า คุณสีได้ลุกออกมาจากห้องนอนเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงของคนเดินตาม แต่ก็คิดว่าเป็นสามีที่ลุกออกจากห้อง เพื่อที่จะเดินตามมาเข้าห้องน้ำด้วย พอหันไปคุณสีบอกว่าไม่มีใครเลย คุณสีนึกในใจว่าเจอเรื่องเดียวกับลูกสาวเลยที่เล่าให้ฟังว่ามีคนเดินตามแต่หันไปไม่มีใคร คุณสีบอกว่าตอนนั้นก็รีบกลับเข้าห้องนอนทันที พอเข้าไปในห้องนอนแล้วก็ยังเห็นสามีนอนหลับอยู่เหมือนเดิม คุณสีเล่าว่าพออยู่บ้านได้ครบอาทิตย์คุณสีและก็ครอบครัวก็ไปอยู่กรุงเทพ แล้วก็ลูกสาวได้งานทำที่กรุงเทพพอดี ลูกสาวก็เลยซื้อคอนโดอยู่ ส่วนคุณสีกับสามีก็เลยกลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดกัน2คน คุณสีบอกว่าการกลับบ้านมาครั้งนี้คุณสีอยู่กันแบบถาวร ส่วนลูกสาวนั้นก็มาบ้านนานๆครั้ง คุณสีบอกว่าสามีกับคุณสีกลับมาอยู่บ้านก็ทำอาชีพเดิมคือทำสวนปลูกผักปลูกไร่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแบบพอเพียง คุณสีบอกว่าทุกอย่างที่นี่อุดมสมบูรณ์หมดแล้วถ้าเทียบกับสมัย 20 ปีที่ผ่านมา แต่ที่ไม่แตกต่างคุณสีบอกว่าบ้านของคุณสีเองยังได้ยินเสียงแปลกๆแบบเดิมๆ คุณสีเล่าว่าวันนั้นสามีของคุณสีต้องไปงานศพในหมู่บ้าน ต้องไปฟังพระสวด วันนั้นคุณสีก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว ปิดบ้านหมดมิดชิด คุณสีทำงานบ้านทั่วไปแล้วก็มาซักผ้าในห้องน้ำ ซึ่งเป็นผ้าที่ต้องซักด้วยมือ เพราะว่าเป็นผ้าที่ทำนาทำสวนมา มันจะสกปรกมากลงเครื่องไม่ได้ คุณสีบอกว่าตอนนั้นคุณสีกำลังแปรงผ้าอยู่ในห้องน้ำ คุณสีเห็นเงาคนเดินผ่านไป คุณสีก็เลยเงยหน้าขึ้นมามองทันที แต่ก็ไม่เห็นมีใคร คุณสีนึกในใจว่าบ้านก็มีแค่เราสองคน แล้วตอนนี้สามีก็ยังไม่กลับมา ก็เหลือแต่คุณสี คุณสีบอกว่าตอนนั้นคุณสีก็ใจหายวูบ คิดในใจว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ แล้วก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีอีกครั้ง คุณสีก็กั้นใจซักผ้าให้เสร็จ สักพักสามีคุณสีก็กลับมาบ้าน คุณสีก็เล่าให้สามีฟัง แต่ก็ได้แค่ฟังเพราะว่าส่วนตัวสามีคุณสีไม่เคยเจออะไรแบบนี้ คุณสีเล่าต่อว่าเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้น บางครั้งได้ยินเสียงเปิดปิดสวิตช์ไฟในครัว และก็น้ำไหลเองบ้าง จนคุณสีจะชินแล้ว แต่คุณสีเล่าต่อว่าครั้งนี้คุณสีจำไม่เคยลืม รู้สึกว่ากลัวมากจนถึงมากที่สุดกว่าทุกครั้ง วันนั้นคุณสีบอกว่าต้องตื่นเช้ามาประมาณตีสี่ออกมาหุงข้าวทำกับข้าวใส่บาตร ส่วนสามีคุณสียังคงไม่ได้ลุกออกมาจากห้องนอน คุณสีเล่าว่าคุณสีทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าไปเรียกสามีตื่นมาเตรียมตัวอาบน้ำไปใส่บาตร คุณสีเล่าว่าเดินไปในห้องนอนยังไม่ได้ทันได้เปิดไฟห้องนอนก็ยังมืดอยู่ คุณสีบอกว่าคุณสีเห็นคนยืนเป็นเงาดำๆลักษณะสูงใหญ่โตพอกับสามีคุณสี คุณสีก็คิดว่าสามีลุกขึ้นมาแล้ว คุณสีก็เลยพูดไปว่าทำไมลุกขึ้นแล้วไม่เปิดไฟ คุณสีก็บ่นสามีแล้วก็เอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟขึ้นข้างประตู คุณสีบอกว่าพอเปิดไฟขึ้นมา คุณสามีของคุณสีก็ยังอยู่บนเตียงนอนห่มผ้าอยู่เลย คุณสีคิดในใจแล้วเงาตรงนั้นคืออะไร คุณสีบอกว่าตอนนั้นคุณสีขนลุกซู่ขึ้นมา แล้วก็รีบปลุกสามี แล้วถามต่อไปว่าเพิ่งตื่นใช่ไหม เมื่อกี้ไม่ลุกมายืนใช่ไหม ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหม สามีของคุณสีตอบกลับมาว่าแกล้งอะไรก็เพิ่งตื่นมาก็ตอนปลุกนี่แหละ คุณสีบอกว่าตอนนั้นคุณสีกลัวมาก ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ เห็นทั้งสองตาเลยแล้วมันชัดมาก มันใกล้ตามาก เรื่องนี้ผ่านไปไม่นานมาก คุณสีก็เล่าต่อว่าคุณสีและสามีย้ายมานอนห้องของลูกสาวที่นานๆจะกลับมาบ้านที เพราะอากาศมันร้อน คุณสีบอกว่าห้องของลูกสาวจะโล่งและโปร่งกว่าห้องตัวเอง คุณสีเล่าต่อว่าคุณสีจะนอนด้านผนังฝั่งหน้าต่าง และสามีจะนอนด้านในติดกำแพงห้อง ปลายเตียงจะมีตู้เสื้อผ้าของลูกสาวอยู่หนึ่งตู้ พอดึกคุณสีก็จะหลับสนิท คุณสีเล่าว่าคืนนั้นคุณสีฝันแบบสมจริงสมจังมาก คุณสีเล่าว่าคุณสีฝันเห็นผู้หญิงแก่อยู่ในบ้านแล้วก็หน้าตาน่ากลัวมาก ผมกระเซาะกระเซิงรุงรัง ไล่ตามคุณสีมาจนคุณสีวิ่งหนีมาในห้องนอน ผู้หญิงแก่คนนั้นก็ไล่ตามเข้ามาในห้องด้วย คุณสีเล่าว่าในฝันไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน หนีไปทางไหนมันก็ตาม คุณสีก็เลยยกมือไหว้บอกว่ากลัวแล้ว ผู้หญิงแก่คนนั้นก็เอื้อมมือจะมาทำร้ายคุณสี คุณสีบอกว่าในฝันคุณสีกลัวมาก ก็เลยผลักผู้หญิงแก่คนนั้นไปสุดพลังจนผู้หญิงแก่กระเด็นไปทางตู้เสื้อผ้า แล้วคุณสีก็สะดุ้งตื่น แล้วก็ตะโกนโวยวายเพราะว่ายังกลัวอยู่ คุณสีบอกว่าสามีคุณสีก็สะดุ้งตื่นตาม แล้วถามคุณสีว่าเป็นอะไร คุณสีบอกว่าตอนนั้นคุณสีก็ลืมตาขึ้นมองไปทางตู้เสื้อผ้าที่ผลักผู้หญิงแก่คนนั้น คุณสีบอกว่าคุณสีเห็นดวงไฟมันลอยอยู่บนตู้เสื้อผ้าที่ปลายเตียง คุณสีบอกว่าให้สามีเปิดไฟฉายที่วางอยู่บนหัวเตียง สามีหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องบนตู้เสื้อผ้าแต่ก็ไม่เห็นอะไร ดวงไฟนั้นมันหายไปแล้ว คุณสีบอกว่าคุณสีกลัวมากเลยเล่าให้สามีฟัง ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ มันเป็นเรื่องราวเดียวกันที่ฝันเลย คุณสีบอกว่าฝันเหมือนเรื่องจริง พอตื่นมามันก็เรื่องจริงที่เห็นดวงไฟอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าที่คุณสีผลักผู้หญิงแก่มาตรงนั้น หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณสีและสามีก็ปรึกษากันว่าจะต้องทำบุญบ้าน คุณสีก็นิมนต์พระมาพรมบ้านรอบบ้านในห้องในบ้านทั้งหมด คุณสีบอกว่าไม่เคยเจออะไรอีกเลยหลังจากที่ทำบุญบ้านแล้ว แต่คุณสีก็เล่าว่าคนในหมู่บ้านที่มาทำบุญบ้านวันนั้นได้เล่าว่าถ้าบ้านปล่อยทิ้งไว้หรือปิดตายนาน จะมีสัมภเวสีหรือผีเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ด้วย เจ้าของบ้านจะต้องพากันสวดมนต์แผ่เมตตาบ่อยๆ พวกมันจะอยู่กันไม่ได้และจะหนีกันไปเอง ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ